เนสนะคะนิศาชลสุริสงฆ์นะคะ
ขอภาษาจีน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะจากบ้าน AF9 ค่ะ แต่ตอนนี้มี AF11 แล้วนะคะ
อ้าว
ไม่เห็นเป็นไรก็บอกเฉยๆว่ามี AF11 แล้วแต่หนู AF9 นะคะ พูดเฉยๆเริ่มจากไหนดีเริ่มจากนี้แล้วกัน พี่นาอ้อยค่ะ
พี่น้องพีชจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อพีนะคะ
พระรามค่ะเจ้า
ค่ะนี้พี่อ้อยนะคะพี่พีชพี่เพิร์นนะคะต่อไปค่ะ
ค่ะชื่อส้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อปานค่ะ ป่านโอเคเดี๋ยวนะคะพี่อ้อยพี่พีชพี่เพิร์นพี่ส้มพี่นิ่มน้องป่านโอเคค่ะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อไอซ์ค่ะ
ค่ะตุ้ยค่ะ
มาจากไหนคะ เชียงใหม่
อ้าวอันนี้เชียงราย
มาจากเชียงใหม่เชียงรายมาเที่ยวหัวหิน ไม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามี2 อาทิตย์เราไปเที่ยวปาย
โอ้ใช่ใช่ ไปเกือบทั่ว
ค่ะ
พิมพ์ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เล็กนอนอ้าขาอยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะชื่ออ้อนะคะ
เราจะทวนอีกครั้งหนึ่งพี่อ้อยพี่นิดพี่เพิร์นพี่พี่ส้มน้องป่านน้องตุ้ยพี่ไอซ์ น้องพิมพ์พี่อ้อ โอเคค่ะต่อไปค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ค่ะนิกค่ะ พี่นิกนะคะพี่นิกพี่โสดโอเคต่อไปค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้า แล้วจะเรียกว่าฟ้าอะไรอ่ะ
ฟ้าลังสิตฟ้าลังสิต
สวัสดีค่ะตาลค่ะ ไม่ได้ลุกลำบาก รอเล่นตาลรถมันโคลงเคลงไงพี่ไม่อยากให้ตาลลุกเข้าใจปะ เดี๋ยวจะลำบาก ป้าตุ๊กค่ะป้าตุ๊กจากแบงค์ กู้ได้นะคะใครอยากกู้กู้ได้ อ๋อ ไม่มีสิทธิ์สอบก็กู้ได้
ไม่มีเครดิตก็กู้ได้
จากเชียงใหม่เหมือนกันอันนี้น้องตาลมาจากเชียงใหม่เหมือนกันค่ะ มาโลนี่มาใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะคนนี้ เรียนสุภาพจ้า วันนี้จัดทริปให้แม่นะคะลูกเคยมาแล้วแต่แม่ไม่เคยมาค่ะหัวหิน
แม่ไม่เคยมาหรอ
แม่ไม่เคยมา
พี่หน่อยจ้า
จ้า เอาอีกแล้ว ฟ้าลังสิตตาเพื่อนน้องปาน พี่นิดพี่โรดป้าตุ๊ก พี่ปาโรส พี่หน่อยต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพนค่ะ แทนเหรอคะแทนคลินิก สวยใสเวอร์ว้าวมาจากไหนคะกรุงเทพค่ะกรุงเทพมาคนอ๋อนั่งกับอ๋อนั่งกับพี่ระวังนะคะระวัง เปล่าบอกเฉยๆทางไหนก่อนดีคะทางนี้ก่อนก็แล้วกัน พี่เอนะคะ อันนี้พี่เอนะคะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูค่ะ
หนูเน่า โอเคหนูเน่าอะค่ะ
เอาไปเลย ชื่อนี
เอาแพนกล้องได้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ ชื่อนีนี่ค่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนี่
อะไรนะคะ
นีนี่ค่ะ
นี่นี่
ค่ะ
อันนี้ นั่น อันนี้นี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่เออ
นั่นนู่น
หนีนี่อ่ะหนีนี่อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ๋อนีนี่ โอเคหนีนี่ค่ะ
เออ
พี่อุ้ย
พี่อุ้ยเขียนบทอ่ะ
ค่ะ พี่อุ้ยคนนี้นะคะที่เขียนนะคะรอมแพงนะคะ
เฮ้
อ๋อข้างล่างใช่ส่วนร่วมไปกับเรื่องนี้ปะคะ อ๋อคนละเรื่องกันนะโอเคเราจะได้เข้าใจ สนุกมากค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะเขียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่เราก็อุดหนุนกันอีกนะคะขายของขายของค่ะ พี่ไม้พี่อุ้ยน้องขวัญป้าหน่อยนะคะต่อไปค่ะ เอค่ะอันนี้ก็พี่เอเหมือนกันนะคะอันนี้พี่เอแม่น้องพิมมี่โอเคอันนั้นพี่เอ พิมมี่ลูก อ๋อกำลังเมามันกับการหลับอยู่นะคะน้องหลับอยู่เราจะไม่ปลุกนะคะต่อไปเอาเริ่มง่วงแล้วพอพี่เอาไมค์มาเริ่มง่วงแล้วเมื่อกี้เล่นเกมเลยสวัสดีก่อนเลย สวัสดีค่ะ ชื่อภูมิ น้องภูมิเฮ้ยเรามีผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วจ้ะ ผู้ชาย อันนี้หนีแม่มาเหมือนกันยังไม่ตื่นเลยนะคะ เขาจะหลับฟันบอดี้สแลมถึงวันพุธเลยยังไม่ตื่นนะคะน้องปายค่ะเราไม่อยากให้น้องนอนก่อนค่ะต่อไปค่ะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะตอนนี้ นี่พี่นีนะคะพี่นีค่ะ เขาบอกรวมกันค่ะนีจอยนะคะแม่น้องปายเอ็กค่ะโอเคครบแล้วนะคะสมาชิกเราข้างล่างก็ มีพี่บอลพี่บีพี่ซี่
ปล่อย
พี่จูนพี่ฟ้าพี่เต้ พี่นิก
ใช่
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่อุ้ยกองแพง
พี่อุ้ยคนอยากรู้จัก
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคนข้างหลังเนี่ยค่ะ นี่คนนี้ค่ะคนแต่งค่ะ
คนแต่งค่ะ
ใช่ อ๋อแต่งที่สาด้วยเหรอคะ
ใช่
อ๋อเหรอทำไมเรื่องของเราไม่เอามาเป็นละครบ้างอ่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อ โอเคใจเย็นๆเราต้องใจเย็นก่อน ครบแล้วนะคะเดี๋ยวดูทวนดีกว่า จะทวน
ใช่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 
พี่ฟ้าอะไร น้าอ้อย
สนุกมากค่ะ
พี่อ้อย
ดูไม่ใช่ดาวโลกาดิ
พี่ เออ พี่พีทพี่เพ
สนุกมากค่ะดูตลอด
ิร์น ส้มพี่นิ่มน้องปาดน้องตุ้ยพี่ไอซ์น้องพิมพ์พี่อ้อพี่โสดพี่นิกน้องตาลพี่ฟ้ารังสีป้าตุ๊กป้าโรสแม่พี่หน่อย
ความจำดีจัง
พี่แทนพี่ฟ้าพี่มิมี่ เป็นพี่เนี่ยใช่ไหมคะโอเคพี่หนูพี่เอพี่อุ้ย พี่ไม้น้องขวัญป้าหน่อย
พี่เนทใช่ไหม
พี่เอน้องซีซี่น้องภูน้องปายพี่จอยพี่นีค่ะครบค่ะ
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม เย้
ข้างล่างก็ พี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้าเพิ่งมาเนาะพี่พูดใช่ไหมพูดแล้วเนาะพี่นิกข้างล่าง
พี่แหม่มพี่แหม่ม
พี่แหม่มอ๋อพี่แหม่มข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช
พี่แห่ม่มพี่บอลพี่นีพี่ซูซี่พี่จูน พี่บีพูดแล้ว ครบแล้วนี่ พี่เต้ พี่เต้หาย โอเคเราก็ได้รู้จักกันเราจะได้รู้จักกันหมดแล้วนะคะจริงๆหนูก็จำได้หมดแล้วแหละ หนูอยากให้ทุกคนแนะนำมา
แม่บอกว่า2 ปีไม่รู้จักเหรอ
อะไรนะ
แม่บอกว่า2 ปีไม่รู้จักเหรอตอนนี้แนะนำตัวทำไมขาขาดข้างล่าง
ไม่บางคนเขาก็เพิ่งมา
ขาขาดข้างล่างเขาบอก
บางคนเขาเพิ่งมาไงบางคนเพิ่งได้มาเที่ยวด้วยกันไงหรือบางคนอ่ะอยู่ในทวิตเตอร์ก็แบบยังไม่เห็นหน้าไงตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วอะไรเงี้ย แอคเขาอะไรบ้างเนี่ย
เนสนี่สกอร์นิศาชล
ไม่กล้าบอกเลยใช่ไหม รู้หมดแหละ นี่เนสนะ
โอ้ย
เนสรู้หมดเลย
นี่ เหรอ
รู้ยังตอนนี้พลิกโฆษณาแล้ว เนาะ ต่อไปเรากำลังจะเดินทางไปที่วัดใช่ไหมคะโอเควันนี้ทุกคนแต่งตัวมาเรียบร้อยพร้อมที่จะเข้าวัดกันหมด ตอนแรกอยากจะใส่มากพวกบิกิน่งบิกินี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นว่าเอ้ยต้องเข้าวัดเข้าวาทำบุญไหว้พระก็เลยโอเคแม่ก็เลยว่าแม่ไม่อนุญาตแม่บอกว่าให้แต่งเบาๆดีกว่าลูกอะไรอย่างงี้เลยต้องใส่
ดูหน้าแม่ก่อนค่ะ
ให้เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
ซูมหน้าแม่
แม่ดูจริงแม่ให้ใส่ขายาวมาเพราะว่าเดี๋ยวผิวเสียเดี๋ยวน้องพริกจะไม่ continue
โอ้โห
เดี๋ยวจะดำกระด่างไปพูดกลับหาว่าโอ๊ยพริกดำอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบให้ continue ผิวพรรณต้องคงตัว
Continue continue
อย่าลืมนะคะวันนี้ทากันแดดทุก2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวผิวคล้ำนะคะเราต้องรักษา
หน้ามาสาย
เส้นทางอีกยาวไกลไหมเนี่ยไม่ไกลใช่ไหม ไกลอยู่เหรอคะ ไหนมีใครเคยมาหัวหินบ้างคะ เคยมาใช่ไหม อ๋อแต่ครั้งนี้มาไม่เหมือนกันเพราะมากับเนส
มา
ใช่ อ้าว เนสแหละบอกเอง เราจะพูดอะไรดีอ่ะ อยากพูด
เล่าเรื่องนั้นให้ฟังหน่อย
ฮัลโหลเนี่ยให้เล่าตลอดเลย ฮัลโหลให้เล่าเรื่องอะไรคะ
เล่าเรื่อง รักเต็มบ้าน
อ๋อรักกันบ้านเออจะเล่าให้ฟังตอนแรก
ถามไม่ได้เลย
ไม่ตอนแรกเนี่ยก็แบบ ดีใจมากคือ ไม่ได้ไป cast เลยนะคะเขา เรียกไป คือต้องขอบคุณอันนี้ต้องขอบคุณ ออกสื่อได้เลยคือพี่แม็ก AF6 พูดได้คือ
ต่อ
เขาทำงานอยู่ในช่อง7เขาเป็นศิลปินดาราในช่อง7ตอนนี้พี่วีรภาพกับพี่กีตาร์ก็เลยถามหาว่าเฮ้ยอยากให้เด็ก AF มาเล่น character บทนี้ดูเนี่ยจะหาใครดีพี่แม็กเสนอชื่อเนสไปเลยจ้าบอกว่าเฮ้ยน้องเนสดิแล้วพี่เขาก็เลยโอเค ส่งรูปไป
ข้างล่างเงียบ
โอเคเลยแล้วหนูก็แบบวันนั้นเขาก็โทรมาว่าโอเคเดี๋ยวจะให้มาลองเล่นนะตอนแรกอะหนูก็คิดว่าเป็นรับเชิญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกทำเป็นว่าเฮ้ยเป็นรับเชิญหรือเปล่าอะคะ อ๋อไม่เล่นยาวโอ้ย เล่นยาวไม่ ไม่เข้าแบบคืออย่างเงี้ย แล้วก็เอาหูเข้ามาใหม่อีกรอบนึงอย่างนี้ใช่ก็ดีใจมากแต่คือวันแรกไปเนี่ยมันแตกต่างมากจาก กองละครที่อยู่กับครูเพราะว่าเราไม่เคยเจอพวกดาราช่อง7จริงๆเลยแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยจะบอกว่า ไอ้น้องพริกเนี่ยไม่ได้เล่นง่ายๆเลยนะเหมือน บางคนอาจจะคิดว่าแบบ character คล้ายๆตัวจริงแต่จริงๆแล้วมันต่างมากนะคะใช่หนูก็เลยต้องปรับบทนานหน่อยอ่ะการแบบ นะ อันนี้จริงๆจริงๆเพราะเวลาเราโกรธเนี่ยเราจะโกรธไม่น่ารักขนาดน้องพริกเวลาเราโกรธเราจะแบบ <laughs> เขาก็ว่าน่ารักกันไม่ใช่หรอทั้งที่โกหกหนูเต็มทวิตเลยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไงเออนั่นแหละประมาณนั่นแหละโอเคหนูก็เก็บไว้ถือว่าเป็นคำชมอะไรเขาก็แบบเนี่ยมันต้องแบบเล่นให้น่ารักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมัน คือใครจะโกรธแบบให้มันแอบแบลขนาดนี้ก็ไม่มีใช่ไหมล่ะก็แบบ ใช่ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อนั่นแหละก็เลยแบบกว่าจะปรับได้ก็ใช้เวลาสัก อาทิตย์หนึ่งได้มั้งคะกว่าจะเล่นได้ตอนแรกก็แบบโอ้ยเหนื่อยนะแบบทำไมมันเล่นยากจังตอนแรกเราก็คิดว่าจะเล่นง่ายแต่พอเล่นไปเล่นมาอ้าวสนุกสนุกแล้วติดใจชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้สักพักนึงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีซีซั่น3ต่อก็แบบ เขียนพลิกต่อไหมคะ มีน้องพริกต่อไหมคะมีอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยดีใจก็จะได้เห็นน้องพริกนะคะอยู่ในรักเต็มบ้านอีกนะคะแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆแหละแต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันแต่ตอนนี้ก็ติดตามผลงานตรงนี้ก่อนบทมันก็ใกล้จะจบแล้วแล้วก็จะได้เห็นน้องพริกต่ออีกจะได้แบบไม่ต้องหายหน้าหายตาไปแล้วพอน้องพริกจบอ๋อเดี๋ยวคนที่กรจะมี คนที่กรกินหมวนจะมีซีซั่น2เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปถ่ายกันค่ะจะไปถ่าย นั่นแหละช่วงนี้ก็ถ่ายละครแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะ วางแผนมีเพลงจะมีเพลงแล้วนะทุกคน
ขอเร็วๆหน่อยนะ
สรุปคลิปนี้ปล่อยไม่ออกให้แล้ว ล้อเล่นล้อเล่นเขาก็บอกแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีคนละเพลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าต้นปีหน้าเนี่ยโปรเจกต์พิเศษของเราเนี่ยเขาบอกว่าจะมีรวมรุ่นด้วยนะโคตรดีใจเลยอ่ะคอนเสิร์ตใหญ่บอกเลยเพราะว่าเวทีอื่นเขาก็มีกันหมดแล้วของเราก็แบบอย่าลืมไปนะถ้ามีคอนอีกอ่ะอย่าลืมไปนะคือแบบ ไม่คือไม่อะไรออกไม่พลาด ใช่
ร้องกี่เพลงวันนี้
ไปดูกันก็ได้ขอให้มาให้กันเยอะๆใช่อะไรนะ ใช่ขอใกล้ไปก็พอ ไม่ชอบไงอะไรนะ ละครเวทีเหรอ ละครเวทีต้องดูก่อนว่าส่วนตอนนี้เป็นละครเป็นทีวีมากกว่าค่ะ
บอกว่าแจ๋วแคสผ่านไหมอ่ะ
ใช่ ยังไม่ทราบค่ะ ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอฟังผลเพราะคนไปวันนั้นอะโหตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ ยาวนานมากคนเยอะมากมันมีหลายตัวด้วยแล้วก็ character หนึ่งหลายหลายคนเล่นนะคะเขาก็เลยต้อง cast กันนานหน่อยก็แบบก็รอลุ้นอยู่ถ้าได้ก็โอเคก็
ในแคสกี่ตัว
ยากค่ะอะไรนะคะ
แคสกี่ตัว
หนึ่งค่ะ
คนเดียวเหรอ
ไม่เป็น ไม่ นี่ค่ะแคทตัวหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
โรฟกับอะไรนะ มาไม่ใช่มาเวียค่ะ
เป็นลูกเหรอ
ไม่อะไรนะ ที่มันร้อง I am 16 going on 17 ได้ค่ะตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ลูก อ๋อ
ตัวนั้นแหละ แล้ว ก็พยายามถ้าได้ก็ดีแหละ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรหรอก อะไรนะคะ เอาเหรอคะ เดี๋ยวต้อง <laughs> รอรู้แล้วแหละว่าจะได้หรือไม่ได้ งูเขียวเหรองูเขียวตอนแรกเขาว่าจะ restage นะแต่ว่าพอตอนแรกเขาจะ re ตั้งแต่ปลายปีนี้แล้วแหละแต่ว่าคิวของผู้ชายอ่ะก็ไม่ได้ก็เลยบอกเขา ก็เลยจะแบบผู้ชายไม่ได้เล่นอ่ะ ก็เลยแบบสงสัยเขากำลังจัดคิวใหม่อยู่ค่ะเพราะมันก็ไม่ตรงกันด้วยใช่ ก็ดีเนาะก็จะไม่เบื่อกันเหรอดูแล้วนะ ดูอีกเหรอเดี๋ยวไปบอกให้แล้วกัน
มีจะไปฝรั่งเศส
นะ